สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกับช่วง อัน <laughs> ช่วงว่าซั่นกับ คำว่าเป็นดีเจเนาะติดปากมาเนาะพี่น้องเนาะอันเอาเป็นว่าเอาเฮามาพ้อกันมื้อนี้เนาะกับช่องแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิมีอันเกียร์ปลาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาเลี้ยงปลาดุกไว้ อัน สองพันห้าร้อยโตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากระชังนี่น้อยนึงแต่ว่าเฮาก็เลี้ยงเนาะตอนนี้เฮาก็ได้น้ำขึ้นมาเนาะได้น้ำบาดาลขึ้นมา เพื่อจะฟอกให้น้ำมันสะอาดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาให้อาหารปลาดุกหลายแล้วพี่น้อง เบิดสี่สอบห้าสอบแล้วพี่น้องแต่ว่าปลาเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วแต่ว่ายังไม่จับขายจักเทื่อเนาะพี่น้องอันอันอันใหญ่ทั้งไตเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นปลามีอยู่ห้าร้อยตัวเนาะแต่ว่าเอามารุ่น แต่ว่าตัวนี้เอามาก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอบที่แรกจริงๆนั่นเอามาใส่ในบ่อน้ำนี่เนาะในสานี่ประมาณห้าร้อยเนาะเหลืออยู่บ่หลายเหลือประมาณตัวสองตัวพี่น้องเพราะว่าปลาคอไล่กินเบิดแล้วกับมีปลาดุกใหญ่ที่ดั้งเดิมจริงๆสามปีอยู่ในบ่อนี่เนาะพี่น้องประมาณห้าตัวเนี่ยพี่น้องเนาะมีแต่รุ่นแบบทอแขนนี่พี่น้องเนาะทอแข้งโป่งนี่พี่น้องเอ้ยแบบใหญ่แห้ง ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณสามกิโลนี่นะมั้งพี่น้องหัวบักใหญ่ได้หัวทอถ้วยนี่ ปลาดุกนี่มีแต่หัวทอถ้วยนี่พี่น้องบัดที่นี่อันเฮาก็เอาขึ้นจากบ่อบ่ได้เนาะปลาปีหน้าเฮาจังสิสูบน้ำออกแล้วก็เพื่อล้างบ่อนั่นคือทำความสะอาดบ่อเพราะว่าปลาคอเพิ่นมีหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นสิไล่กินปลาเด็กปลาน้อยเบิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เฮาก็จังสิแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปเอาเป็นว่ารอบนี้เฮามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเวลาเฮาเลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าเนาะเกือบสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะปลาดุกเฮาเบิ่ง เดี๋ยวให้อาหารให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าอันเพิ่นสิซ้ำได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตะเบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่ง ปลาสองพันเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นอยู่นั่นอยู่ในบ่อกระชังหน่อยนี่พันหาเนาะพี่น้องเนาะ อันอยู่ใต้นั่น ห้าร้อยแล้วอยู่ในบ่อนี่ห้าร้อยเป็นปลาสองพันเนาะพี่น้องเนาะ สองพันตัวแต่ว่าสิใหญ่เบิดคู่โตนั่นเฮากับบ่จักคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเลี้ยงไว้กินเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าจะหลายโพดแล้วล่ะ พุ่นตัวทั้งไตนี่ก็เริ่มใหญ่แน่แล้วพี่น้องกำลังแบบว่า ใหญ่กว่าปูมือจักหน่อยนึงล่ะพี่น้องเนาะใกล้สิพอปีงนั่นล่ะแต่ว่าอัน ยังกะยังหันใหญ่ถึงขนาดตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง สำหรับอันเพิ่นว่าอันเลี้ยงปลานั่นเลี้ยง ซื้อมาเลี้ยงเทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้ซื้ออีกเนาะพี่น้องก็แม่นความเพิ่นเนาะเบิ่งพี่น้องลูกปลานิล แบบหลายเป็นหมื่นน่ะพุ่นพี่น้อง แบบหลายคัก แต่ว่าปลาคอมันก็สวบเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ไล่กินลูกปลาหน่อยหลายอยู่ ก็มีเพิ่นโทรมาสั่งอยู่พี่น้องสองกิโลแต่ว่าอัน เฮาก็จักสิลงไปจั่งใดเนาะว่าสิเฮ็ดสะพานลงไปอยู่ คันลงไปก็คือเปียกเนาะพี่น้องการตักการหยังมันก็ยากแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใดแต่ว่าไม้เฮาตัดมาแล้วเฮาจังสิเฮ็ดสะพานไปหันจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าอัน เพื่อการอัน ในการเอาขึ้นมาขายได้เนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้สิไปซื้อตาสั่งพี่น้อง มาขายปลาดุกค่าได้หัวอาหารจักเล็กจักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง อยู่ประมาณแปดโตโลหรืออันเก้าโตโลอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะคันตัวใหญ่ก็สิอยู่ประมาณเจ็ดโตโลเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันโตน้อยก็สิอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าโตโลโตโลเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งปลา ลองเบิ่ง กล่องก็สิบ่ใสแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าอัน เป็นครึมๆเนาะเหมือนฝนจะตกเพราะว่าอันฝนกับฟ้าครึมมาโดนละ ฝนก็ตกมาสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง กระชังก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้องบ่ได้เรื่องมากเลยง่ายๆยิบง่ายๆ พี่น้องนี่หน่อยจอตอนที่แรกก็คิดว่า สิได้เฮ็ดกระชังเดียวไปมาว่าเออย่านบ่พอกินมาสั่นเพิ่นว่า ก็เลยเอามาอีกกระชังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะยิบเบิ่ง ยิบก็บ่เป็นดอกพี่น้องมัดตอนที่แรกว่าใส่อันแกลลอนนี่เพื่อให้เพิ่นลอยเอาไปเอามาก็ผูกใส่เฮ็ดหลักอิหยังขึ้นอีดีอีหลอบาดนี้ น้ำกระสูบใส่ตะย่านเพิ่นโดดออกเนาะพี่น้องเบิ่งป่า ให้หลายบ่ได้เดี๋ยวช่วงมีช่วงหนึ่งเฮาลองให้กินหลายเนาะพี่น้องเนาะท้องมันแตกเนาะเพราะว่ากินหลายหลายเฮาก็ต้องประมาณอยู่ที่ เฮาเกลี่ยมื้อละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวอยู่ในกระชังนี่มื้อละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาเกลี่ยอยู่ประมาณสี่โมงเช้า ไปหาเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อยู่ที่ประมาณ สองโลเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กระชังน้อยนี่อยู่ที่สองโลเนาะอันนั้นก็อยู่ประมาณ ครึ่งกิโลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็เดี๋ยวอันเพิ่นกินบ่ทันเดี๋ยวเพิ่นสิท้องแตกเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิไปหาซื้อลูกกบเนาะพี่น้องมาเลี้ยงในหัน เพื่อให้เพิ่นขึ้นโฟมเพิ่นหยังเนาะเฮ็ดเป็นกระชัง กบไปเลยในตัวแต่ว่าปีคู่ปีเนี่ยน้ำเนี่ยจะล้นฝั่งเนี่ยพี่น้องล้นฝั่งสาน้องสานี่แต่ว่าปีนี้เฮามีกระชังเฮามันต่ำแล้วต่ำก็ขอบอน้ำเฮาก็เลยสิว่าอันสิบ่อัน ให้เพิ่นสูงจนถึงขอบบ่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่านปลาเฮาออกเฮาก็เลยว่าสิ กำหนดเนาะค่ะพี่น้องว่าอันน้ำเฮาสิ อยู่ในระดับใดเฮาก็จึงต้องให้มันต่ำอยู่ประมาณกระชังเฮาเนาะเพราะกระชังเฮาก็บ่สามารถสิยับขึ้นอีกได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ความลึกของบ่อก็อยู่ส่ำนั้นพี่น้อง ที่มีน้ำกระชังนี่ ผาแงงนี่มันความกว้างมันอยู่ที่เมตรห้าสิบนะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่อยู่ลงไปในน้ำนั่นประมาณ เก้าสิบเนาะเก้าสิบหรือว่าเมตรกว่าเมตรสิบเนาะ หนึ่งเมตรกับเออเออประมาณเมตรหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นสิจมลงหลายอยู่พี่น้องอยู่ประมาณเมตรสามสิบเนาะก็สิเหลืออยู่ยี่สิบนี่ล่ะเพราะว่าอัน เขาก็ใส่ทุ่นลอยอยู่แต่ว่าจักเขาสิมัดขึ้นจังไดในเมื่อเสานั้นเขาก็ปักบ่ได้เพราะว่าพื้นนั้นมันบ่แม่นขี้ตมนี่พี่น้องมันเป็นหินดานแล้วเฮาปักจังไดเฮาก็ต้องเพิ่งพากันทั้งหลายข้าง เฮาก็ต้องปักหลักนั้นลงไปเพื่อปักหลักนั้นใหม่แล้วเพื่อจะเอาไม้ลงไปค้ำเสานั้นเพื่อให้เพิ่นอยู่เนาะค้ำข้างนั้นค้ำข้างนี้เอาเพราะว่าเฮาปักบ่ได้เฮาต้องใส่ไม้ ค้ำเพื่อซอยพยุงหลักเพิ่นให้อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า ถ้าบ่เอาหยังไปผูกใส่เสาหลักที่โดยที่ปักบ่ได้ ต้องหาหินไปผูกใส่เนาะพี่น้องเพราะว่าไม้ไผ่เพิ่นก็สิลอยขึ้นมาเนาะ เฮาก็ต้องหาไม้หาแนวอื่นไปมัดใส่เนาะเพื่อจะบ่ให้เพิ่นลอยขึ้นมา นี่ล่ะสำหรับตัวอันทั้งใต้นี่เป็นตะข่ายห่างๆเนาะพี่น้องเอาไว้สำหรับที่ลูกปลานิลหรือลูกปลาตะเพียนเนาะ เพิ่นย่านปลาคอย่ำกินย่ำหยังจังซี่นะพี่น้องเฮาก็เลยอันต้อง ต้องแบบว่า ให้เพิ่นเป็นที่เพิงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดเลยนี่ปลาคอหยังเพิ่นก็ย่ำกินเนาะเพราะแย่งอาหารกัน เวลาปลานิลปลาตะเพียนเพิ่นสวบกินอาหารหรือกินอาหารเม็ด เพิ่นอาจสิกินลูกปลาน้อยเข้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง รู้อยู่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่กินกันเนาะพี่น้องแต่ว่าอันหมายถึงว่าเพิ่นเป็นปลากินพืชเนาะ ปลาตะเพียนตะเพียนถ้าเป็นแม่มันนี่อยู่ประมาณเกือบเกือบกิโลเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็สิลดหลั่นกันลงมาเนาะมันก็ไข่อยู่ แต่ว่าลูกปลานิลแบบมหาศาลนะพี่น้องเนาะหลายเป็นแม่นหลายแต่ว่าสิเหลือรอดซ้ำใดเนาะเพราะว่าปลาคอใหญ่น่ะมันหลายโตแห้ง ปลาคอน่ะมันยำกินเบิด แต่ว่าสงสัยจะบ่เหลือรอดหลายเป็นไดดอกพี่น้องเพราะว่าอันเฮาสิเอา ตะข่ายเอ็นแบบนี้เนาะพี่น้องลงไปกั้นกลางเนาะแบ่งแบ่งส่วนเคิงเนาะว่าอันปลาคอตัวใหญ่ให้อยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือว่าตัวน้อยให้อยู่อีกฝั่งหนึ่งจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าจะได้เพิ่นจังสิเหลือรอดนะ เฮาสิซื้อตะข่ายอยู่พี่น้องมากางกั้น เพื่อจะบ่ให้ปลาใหญ่เพิ่นไปอยู่ฝั่งนั้น ข้างใต้นั่นสิให้เป็นปลาน้อยอยู่แต่ว่าทั้งเทิงนี่สิให้ปลาใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องกั้นกลาง หาทุกวิธีทาง ตอนแรกเฮาก็เข้าใจว่าปลาคอนั่นมันสิมีอันแค่โตสองโตเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นเปิดไฟส่อง แล้วเพิ่นลอยลอยขึ้นมาโอ้ยแบบหลายพี่น้องลูกปลานี่ก็เริ่มบางแน่นะช่วงแรกๆนั่นโอ้ยลูกปลาแบบหลายมหาศาลแต่ว่า สงสัย จะบ่เหลือใหญ่รอดหรอกพี่น้องเพราะว่าอันเบิ่ง เริ่มบางตาแน่ล่ะ เพราะว่าอันปลาคอเพิ่นกินคักหลาย จากหลายต่อหลายพี่น้องปลานี่ประมาณหมื่นอยู่ ลูกปลานี่เฉพาะลูกปลาน่ะประมาณหมื่นได้อยู่ แต่ว่าปลาค่อเพิ่นก็กินนำไปคู่มื้อติล่ะ ตัวหนึ่งก็กินหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ แบบหลายปลาค่อก็ได้ แล้วก็ปลาค่อนั่นก็มีลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิแพร่พันธุ์ไปเรื่อยคือกัน แต่ว่าเสียดายลูกปลามันหลายๆ แต่ว่าปลาค่อนั่นเป็นตัวอันจำกัดจำนวนของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาก็อยากให้เพิ่นได้หลาย จั่งว่าใส่หัวอาหารเพื่อจะเร่งให้เพิ่นใหญ่เนาะพี่น้อง ออกจะมืดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มืดคัก เพราะว่าแสงบ่มีเลย เพราะว่าฝนพุ้น ฝนมาแล้วพี่น้อง เบิ่งฝน ฝนตกแน่นอน เบิ่ง ฝนมาแต่ทางตะเวนตกเนาะพี่น้อง แต่เก่าฝนมาแต่ทางตะเวนตกนี่แฮงแน่นอน นี่มึงพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิไปปิดน้ำแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกนี่น้ำไหลลงบ่อนี่ เฮาก็สิได้สูบน้ำออกอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเฮาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอันเฟซ โอ้ย ช่อง สำหรับช่องอัน แอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่องสวนเกษตรผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้และกินบ่ได้เนาะ ทั้งไม้ป่า บ่ไม้ป่าเนาะ ไม้ผลเยอะแยะมากมายเนาะค่ะ ว่าสิเป็นหมากมี่ ลำไย หมากหม่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคักค่ะ ปลูกเบิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องปนๆกันไป บ่แม่นว่าสะเปะสะปะเด้ แล้วแต่สิปลูก แล้วแต่สิจัดสรร คันมีต้นไม้หยังก็เหยียบๆใส่โลด แล้วแต่เพิ่น เพราะว่าในป่าเพิ่นคือสิบ่มีไผไปจัดการดอกว่า เออ ต้องปลูกเม็ดคูณเม็ดเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่แม่น เพิ่นก็ต้นไหนใหญ่ก็ใหญ่ไป ต้นไหนบ่ใหญ่ก็หามาปลูกใหม่พี่น้อง เพาะเอง กล้าเอง ปลูกเองพี่น้อง รอบนี้บ่ได้ขายให้ไผเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วเฮาขายพันธุ์กล้าไม้ไปได้ประมาณ สามพัน เงินนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าร้อยละพันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาขายต้นละสิบ บาทของยางนา แต่บ่คิดว่าสิมีคนซื้อดอก ไปมาเบิดแต่ผู้ซื้อ แต่ว่าบัดนี้ ปีนี้เพิ่นก็มาสั่งหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าคือสิบอกยกเลิก เพิ่นก็สิแนะนำเพิ่นไปหม่องใหม่ เพราะว่าเฮานั่นบ่มีเวลาจริงๆเนาะพี่น้อง เบิ่งสวนเฮา แดดออกแน่ละพี่น้อง เบิ่งสวน บ่อน้ำนะพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาลาไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาตินำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ